นั่นแหละ งามือเจ้านี่ นี่ งานี่
โอ้ย
ระวังมันหักเด้
หักซะแล้วเนาะ
หักก็บ่ย่านดอก บ่สูงปานใดดอกพี่น้องเอ้ย
ตายย้อนเด้
บ่ได้ไกลโฮงหมอปานใดดอก
<laughs> เฮ็ดบัดนี้ กองลง กองลง พอลงลงไป
เนาะ
คันนี้ คันนี้บัดนี้
นี่เฮ้ย
เสือกเขารถข่อยนี่โว้ย
มุ่นนะเนาะ
มุ่นนะ
นี่ได้ บ่ได้มาเหยียบงานี่ได้
เฮ้ย นี่บ่
เหยียบงานำมือเจ้าน่ะ ขึ้นเหยียบงานำมือเจ้าฮะ
นี่บ่
เออ
แม่นบ่ลูก
โดย นี่มันงานี่มันลายนี่ นี่งานี่มันลาย เออ นั่นแหละ งานำมือเจ้านี่ นี่ งานี่
โอ้ย
ระวังมันหักเด้
หักซะแล้วเนาะ
หักก็บ่ย่านดอก บ่สูงปานใดดอกพี่น้องเอ้ย
ตายย้อนเด้
บ่ได้ไกลโฮงหมอปานใดดอก
<laughs> เฮ็ดบัดนี้ กองลง กองลง โอ้โห คักแน่อีหลีนี่
จ้ำทั้งจ้ำ อ้ายสินำไปทางสด ขนมแกงปลารสใส่มะขามป้อม
พอบ่เฮ้ย
มะขามป้อม พอแล้ว ไปใส่ต้มกบไปซื่อา
เอ้
ใส่ต้มกบบ่นี่ เอ้า ไปใส่ต้มกบเด้
แต่ก่อนเมื่อจ้ำก็รสดีอยู่เด้
ฮะ
เมื่อจ้ำก็รสดีอยู่
เออ ก็แบ่งกันนะ
นะ
ก็แบ่งกันนั่นแหละ มาพ้อของป่าพี่น้องเอ้ย
ยังอ่อนอยู่บ่นี่
พอดีกินได้ส่ำนี้แล้วลูกหลาย ยำทั้งหมากเลยแบบนี้นะ
คัก
ต้มใส่ปลาอันกบนี่บ่ได้ว่าแซ่บปานหยัง
เอาถุงยางมาเฮ้ย
เคยอยู่บ่ลูก
ฮะ
เคยอยู่บ่
บ่ ข่อยก็บ่เคย ข่อยได้ยินอันว่าอัน
เพลงบ่
เอื้อยนุกพรพนาเพิ่นร้อง
เราต้มใส่ปลารสได้
โดยต้ม
เราต้มใส่กบ
แกงใส่ปลารส แกงใส่ปลารส เฮาก็ต้มใส่กบ เฮาก็ หมายความว่าเพิ่นต้องเคยแหละ เพิ่นจึงร้องเพลงได้ ถ้าเพิ่นบ่ร้อง ถ้าเพิ่นก็ร้องบ่ได้
เนี่ยลุงน่ะ มาน่ะ นั่น นั่น พี่ไปพี่
นี่บ่
เยี่ยม
คือจังบ่ลกบ่ลก
ส่ำนี้ได้เนี่ย
กินน้ำหวานๆ เลย
โอ้ แซ่บแท้ๆ ได้กินน้ำนี่ นี่คือมะขามป้อม
นี่คือมะขามป้อม
นี่คือมะขามป้อม โอ้ ลุ่นๆๆๆ
งามเลยเนาะ
พี่น้องมาเบิ่ง ฟังเสียง ฟังเสียง
พ้อของป่าพี่น้องเอ้ย ในระหว่างเดินทาง
มีรสชาติ
ออก
ส้ม
อ๋อโธ่
ฝาด
ไวเลย
ฝาด ขม รวมกันอยู่ในสี่รถเลย
แม่นบ่
เป็นยาได้พี่น้องไง
เซ็ต ใช่ เหาะลงๆไป
เนาะ
คันนี้คันนี้บัดนี้
นี่เฮ้ย
เสือกเขารถคอยนี่โว้ย
มุนนะเนาะ
มุ่นนะ เอาเนาะพี่น้องเลยในระหว่างเดินทางเห็นต้นมะขามป้อมพี่น้องเลย ลุงเฮิมมาจากได้ไปใส่ต้มกบบ่ลุง
โอ้กบก็ได้แล้วเดือนพักแห้งบัด
หน่อย ก็เดินก็กลับทักทายสบายดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดจุคู่จุคนเนาะ
โอ้คัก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 
พากัน บุกหมู่บ้านไหมพี่น้องแต่ว่าเข้าไปกะบ่มีเนาะพี่น้องเอ้ยมีกะแบบว่าเพิ่นมีอยู่พอมีอยู่มีกินอยู่เนาะลุงนะ
ครอบครัวสมบูรณ์อยู่ว่าไงจ้าเอาสบายดีเด้อเพื่อนเออ
โดย
นี่แหละ
เข้ามาสามคนพี่น้อง
พยายามบุกแต่พี่น้องมือที่สามนะพี่น้องนะเหมือนจะลงคลิปกับขาดกันคืนนะเด้อยังไงก็เป็นกำลังแรงใจแน่พี่น้องเอ้ย
ยังหมดลงอยู่มื้อนี้
โดย
นี่แหละ
พ่อ
ใช่มะ
เอาในนั้น
คือหวานแท้บัดนี้กินไปกินมา
กินน้ำหวานได้เบิ่งเอาน้ำให้กิน
แซ่บเนาะ กินไปกินมาคือว่าแซ่บอยู่ได้อเหอะบ่อื่น
หวานได้ประตูเลยเนี่ย
เนาะอื่นน้ำลายคือจังว่าแซ่บแท้
อันนี้คือ ว่าภาษาบ้านเฮากลางโคกกลางขนุงพี่น้องเอ้ย
หวานเลย
เด้พี่น้องมึงไง ยามให้ยุ่งให้ปวกออกไปแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ
เห็ดปวกเห็ดโงกเนาะเห็ดปวกจิกฉันอยู่ตามโคก
ใช่ไหมกินดีกว่านะ กินน้ำกันก็ได้วะ
น่าอยู่สิเป็นหยังคันเจ้าบ่รังเกียจ
แต่ว่าบ่รังเกียจยัง ปากเจ้าก็เป็นหูขี่ด้วย
เจ้า เจ้าก็ใจกลัวตัวเอง
เอ้าก็ว่าความจริงเนาะเนาะสิรังเกียจกันเฮ็ดหยัง
เห็นบ่
ตักเลย
รสชาติแซ่บน้ำ
ทัก
หวาน จักสิบอกได้แต่หวานๆสุบๆเนาะอะไรเนาะ เป็นยาพี่น้องเอ้ยไปกินคนอันเป็นหวัดเป็นไอ
แม่นแก้ไอได้
โอ้ย
มันต้องตัวนี้
นะ
ครับ
แล้วก็น้องเพิ่นมาขายกบเมื่อกี้นี่ซื้อกบเมื่อแน่สิเมื่อขอเฮ็ดน้ำมันบ้าน อัน
บ้านพัก
ผักคันอ้ายแล้วมาเฮ็ดก็สิซื้อหม้อมา จุไฟต้มอยู่หั่นเลย บ่ย่าน
ได้ยินอ้ายแล้วบอกอยู่ อันอยากเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็เฮ็ดเอาเด้อล่ะ ได้ยินแล้วบอกอยู่
เฮ็ดแล้วก็ล้างให้แล้วเนาะ
โดย
ป่นเนาะประธานเนาะตัวต้มเลยป่นเนาะ
อาโก แซ่บ ไปขอผักกาดหินมาบัดนี้
บ่ขอได้ซื้อในตลาดแรงนะออกไปก็ไปซื้อเลย
มีหน่อไม้ส้มนำป่น
โอ้คัก
โอ้ครับ
สุดยอดพี่น้องเอ้ยคันแต่ว่ามันหลายเฮาก็ต้มแล้วก็ถามอ้ายแล้วว่าเรากินมาแบ่งให้กัน
แบ่งให้กัน
เนาะ
แม่น
อาศัยอยู่นำกันพี่น้องเอ้ยอ้ายแล้วก็นิสัยดีครับบ่ได้ ว่าหยังออกยามใดเว้าเข้ายามใดแล้วก็บ่ได้เว้าหยัง
แม่น
โย
บางเทื่อนี้
บัดยาม
แต่เช้าจนค่ำออกไปบ่ได้จ่ายเงินนะ
เลยเวลาบ่
เลยเวลา
โยบางเทื่อ ເຮົາກໍຊ່ອຍລາວຢູ່ເດ້.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ໂຈມຕູ້ເມື່ອນັ້ນເຈັບເບິດແອວຂ້ອຍນະ.
ນັ້ນແຫຼະ ລາວກໍຄິດເຫັນແຕ່ນັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ທີ່ເພິ່ນທີ່ໂຕແຫຼະ ຫາກັນວ່າຊັ້ນຊະ.
ໄປ ມີແຕ່ວ່າເດີນທາງໄປ.
ໂດຍ.
ມັນຊິຄ່ຳຊິແລງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ປຸ້ນ ປຸ້ນ ປຸ້ນ.
ໂຄ້ງອອກໄປພຸ້ນແຫຼະ ທາງ
ໂອ້
ອັນນີ້ດຽວກໍຊິ ຄັນມານັ້ນຊິເຂົ້າໄປເບິ່ງໜໍ່ໄມ້ຕົ້ມເຮືອນນ້ອງກຶ.
ໂດຍ.
ເບິດຍັງບຸນີ້ ໜໍ່ໄມ້ຕົ້ມປົນກົບມະແລງ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ພໍຫຼອກ.
ແຕ່ສິ່ງສຳຄັນນະເດີ
ບໍ່ພໍຫຼອກ.
ຊື້ເຂົ້າໄວ້ກ່ອນ.
ໂດຍ.
ກັບນີ້ມີແລ້ວ ເຂົ້ານີ້ຍັນຄືມື້ຄືນນີ້ບໍ່ໄດ້ນະພີ່ນ້ອງເອີຍ
ເນາະ.
ພາກັນກິນມາມ່າແຫ້ງມື້ຄືນນີ້ ໂອ້ຍ ເຮັດທີ່ໂຊແດດ
ອົດຢາກປາກໝອງຕິ.
ບໍ່ ຝົນຕົກອອກມາແລ້ວ ຮ້ານຄ້າເພິ່ນປິດເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນປິດໄວແຖວນີ້ນະ.
ບໍ່ຄືແຖວເຊໂປນເນາະ.
ໄປຊະໄປ.
ບໍ່ຄືຕັ້ງທີ່ນູເຮົາ.
ເມືອງພະລານນີ້ຂ້ອຍວ່າ
ໃສ່ຖົງມືກັນ
ເປັນເມືອງນ້ອຍກວ່າເຊໂປນອີກໄດ໋ຂ້ອຍວ່າ ເຈົ້າວ່າບໍ່?
ແມ່ນ.
ບໍ່ ມືກັນແນ່ນອນນະ.
ນ້ອຍກວ່າແລ້ວ.
ແຕ່ວ່າທີ່ຈິງອະ ເມືອງເຊໂປນໄກກວ່າເນາະ ແຕ່ວ່າ ໂດຍ ອັນນີ້ເປັນເມືອງພະລານໄຊນີ້ ເປັນເມືອງທາງຜ່ານນະ ວ່າງ່າຍຊະ. ເມືອງເຊໂປນເປັນເມືອງແບບວ່າປາຍທາງເລີຍ.
7-8 ໂມງນີ້ແມ່ນເກັບແລ້ວ
ມິດຈີລີ
ບໍ່ມີແລ້ວ.
ເມືອງເຊໂປນລອງອັນ
ເຊໂນ
ເຊໂນພຸ້ນນະ.
ຄັນເຊເຊນີ້ຈະເລີນເດ້ພີ່ນ້ອງ ຄັນເຊເຊນະ.
ໂດຍ.
ເຊທະມວກກັບປານໃດຕິ?
ແມ່ນ. ເຊທະມວກກໍເຫັນບໍ່ຈ້ະ ເມືອງເຊທະມວກກໍໃຫຍ່. ກາງຄ່ຳກາງຄືນນັ້ນແຮງຄັກ ອັນນັ້ນ 24 ຊົ່ວໂມງບໍ່ຈັກອັນກັບເຂົ້າຫັ້ນ ຂ້ອຍວ່າ.
ເຊທະມວກ ເມືອງພີນ
ທ່ຽງຄືນນະຍັງເຂົ້າອາຫານຕາມສັ່ງຍັງມີເຕັມພຽບຢູ່.
ແນ່ນອນແຫຼະ ແຖວເມືອງພີນ ເມືອງພີນນະ.
ເພິ່ນມາແຕ່ໃສເດ້ເນາະ.
ເອົາຫາໝ່ອງໄປສົ່ງເນາະ.
ເດີນທາງພີ່ນ້ອງເອີຍ
ໄປເນາະ.
ໂອ້ ລົດແກ່ເຂົ້າບໍ່ເຮີ້ຍ ແກ່ເຂົ້າເດ້ນີ້ເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດີນທາງຕໍ່ເນາະ ໄປຈົນສຸດບ້ານແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ ໄກເດ້.
ໂດຍ.
ມັນໄກເດ້
ໄກເຕີບເດ້.
ດີແຕ່ວ່າທາງບໍ່ໜັກປານໃດ.
ໂດຍ ທາງໂອເຄຢູ່ທາງ
ແຕ່ວ່າໄດ້ເຮັດ ໄດ້ຮັບການຊ່ວຍເຫຼືອ ແມ່ນ ກໍສະບາຍຢູ່.
ແມ່ນ ສະບາຍຢູ່ພີ່ນ້ອງ.
ສົ່ງເຄື່ອງສົ່ງຂອງກໍໄດ້
ສົ່ງເຄື່ອງສົ່ງຂອງກໍສະດວກສະບາຍ. ແຕ່ວ່າເຂົ້າໄປກໍຄືວ່າແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍແຕ່ລະຫຼັງຄາເຮືອນເພິ່ນກໍພໍມີຢູ່ມີກິນຢູ່ເນາະ.
ເສັ້ນທາງນີ້ ໝູ່ບ້ານນີ້
ໂດຍ ແມ່ນຄົນໄທເນາະ ຕອນທີ່ວ່າເຈົ້າຖາມ
ແມ່ນ
ບ້ານ
ບໍ່ແມ່ນອັນຄົນເກົ່າ
ເດ້ ລຸງເຮີມລາວວ່າຢາກໄດ້ຜັກຂະແຍງ ລຸງເຮີມລາວວ່າຢາກໄດ້ຜັກຂະແຍງ. ໂອ້ ຕົ້ມໃສ່ກົບ ໂດຍ
ມີບໍ່ທາງເຂົ້າ?
ນີ້ນະ
ເຂົ້າເນາະ
ຫາໝ່ອງ ຫາໝ່ອງທີ່ກິນເຂົ້າງ່າຍໆ ກໍ
ແມ່ນໆ ຫຼາຍຢູ່ດອກ ທາງຜ່ານນັ້ນນະ ຂຽວງາມຄັບ.
ຖ່າຍບັນຍາກາດການເດີນທາງໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເຮົາໄດ້ເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ຝົນກໍຊິຕົກ ພໍຝົນຄືນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮືອນຊານເພິ່ນກໍເນາະ ພໍມີຢູ່ມີກິນເນາະ ແຕ່ລະຫຼັງກໍຖືວ່າໂອເຄຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ບາງຫຼັງນີ້ກໍຢູ່ ຄົວເຮືອນບ່າວໄລເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເທົ່າ.
ມີປະປົນນັ້ນແຫຼະ.
ກໍມີຢູ່ປະປົນພີ່ນ້ອງ.
ມີປູມີຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ກັນກິນພວກມັນ.
ອັນນີ້ບໍ່ ໝູ່ບ້ານບຶງທະເລເນາະ ແມ່ນບໍ່? ໝູ່ບ້ານບຶງທະເລເນາະ.
ຖາມພໍ່ເພິ່ນຕອນນ້ອງອາບນ້ຳເດ້.
ໂດຍ. ອຸ້ຍ ຮຶບ ສ່ຳຮອດບ້ານໂຄກເຮົາພຸ້ນເດ້ນີ້ເນາະ. ໃຫຍ່ຢູ່ ສົມຄວນຢູ່. ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວຊິຖ່າຍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງເປັນຊ່ວງໆ. ອ່ານບໍ່? ເນາະ ສຳນີ້ກະທ່ວງຕົວກັນຢູ່.
ເຈົ້າເຄີຍກິນແລ້ວບໍ່?
ຍັງບໍ່ເຄີຍເລີຍ. ແບ້ເດ້ ແບ້ ແບ້ ແບ້
ເຄີຍຢູ່ແບ້.
ກິນເລື້ອຍຢູ່ແບ້ເນາະ. ຫາຊື້ເຂົ້າໄວ້ນີ້. ໂອ້ ຄວັນແຫຼກຄວັນດຳ. ເນາະ ກະຊິຖ່າຍເປັນບາງຊ່ວງບາງຕອນໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຮົາໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມນຳກັນເນາະ. ໂຈະໆໄວ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ໂອ້ ໂຕ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປໜ້າບໍ່ເນາະ.
ໂອ້ຍ ໝູ່ບ້ານຍັງເຄີຍ
ໄປ
ເປັນຮົ້ວເບິດເລີຍເນາະ ແຖວນີ້. ວ່າເຮົາເຂົ້າຜ່ານໄປນີ້ກໍຫຼາຍໝູ່ບ້ານຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ຫຼາຍຢູ່.
ໂອ້ ຢຽບເຫັດແລ້ວນະ.
ລາກເລືອດແດງແລ້ວ.
ຫອມກຸ້ມມັນນີ້ຮະ.
ເປັນຢ່າງນີ້
ເນາະ ຫອມກຸ້ມຢູ່ ຢູ່ໄດ້ກິນນີ້ຫິວເຂົ້າເລີຍຂ້ອຍ.
ໂອ້ ເຂົ້າງາມອີ່ຫຼີເນາະ.
ງາມຄືບໍ່ນາເຈົ້າ?
ໂອ້ ນາຂ້ອຍຕາຍເບິດລະ.
ຕາຍເບິດລະ.
ໂອ້ ເມຍຂໍເງິນຊື້ປຸຍ ບໍ່ມີເງິນ ໄດ້ເທົ່າໃດກໍເອົາ. ປີນີ້ໄດ້ 40-50 ສອບກໍຖືວ່າດີແລ້ວ ພໍດີແລ້ວ ຕາຍເບິດນາໂນນ. ນ້ຳມັນແບບວ່າຊ່ວງດຳແລ້ວຝົນມັນຕົກລຸ່ມເລີຍ ມັນເນົ່າ. ແລ້ວວັນນີ້ແບບພໍນັ້ນແບບຝົນມັນປະບັດນີ້ ຮຽບຮ້ອຍ ມາຊິມາຕົກນີ້ ຫວ່າງວານຊືນນີ້ບັດນີ້ ພື້ນມີແຕ່ຫຍ້າແຫຼະ ຂຶ້ນ ຫຍ້ານະເຕັມຢູ່ຫຍ້າ ຮະ
ເພິ່ນແລ່ນ
ຈັກແລ້ວ
ຢ້ານກ້ອງເຈົ້າບໍ່ຈັກ
ທີ່ນີ້ບໍ່?
ໂອ້ ນີ້ເລີຍ.
ນີ້ບໍ່? ຢ້ານກ້ອງບໍ່? ວ່າດອກ ຍັງບໍ່ທັນເຫັນ. ໂອ້ຍ ແລ່ນປົບແລ້ວເນາະ. ຢ້ານກ້ອງວ່າບໍ່?
ຄັ້ງແລກຢູ່ເດ້ ຂ້ອຍໄດ້ເຂົ້າມາໝູ່ບ້ານນີ້.
ແມ່ນ ຄັ້ງແລກຄືກັນນະ. ທີ່ເຮືອນຫຼັງນີ້ໃຫຍ່ເນາະ ວັດຍັງເຮີ້ຍ ຄຸ້ນໆເນາະ ວັດແບບຄືທາງເຂົ້າວັດອີ່ຫຍັງ ວັດບ້ານໜອງລຳຈັນທີ່ເຮົາໄປຫັ້ນນະເນາະ. ແຕ່ວ່າທາງເສັ້ນນັ້ນມັນຊິ ເພິ່ນປູໄອ້ ມັນເປັນທາງອັນຄອນກຣີດພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າໃຫຍ່ໝູ່ບ້ານນີ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ໜໍ່ໄມ້ເນາະ ເນາະ ອອກຄັກອີ່ຫຼີ.
ໄມ້ຫວານ
ໂດຍ
ໄມ້ນອກນະ.
ໂດຍ ເຮີ້ຍ ຍ່ອຍຍ່າງຢູ່ໃນຜາເຮືອນເນາະນະ. ແມ່ນບໍ່? ນີ້ແຫຼະ ຜັກຂະແຍງທົ່ງນີ້ແຫຼະ ຄືນະ. ນີ້ກໍບລັອກ ມີທາງຢາກໃຫ້ຖ່າຍພາບບັນຍາກາດທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາໃຫ້ເບິ່ງແດ່ເດີ.
ເພິ່ນຢາກເຫັນພາບນີ້.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າໄປຢູ່ຕ່າງບ້ານຕ່າງເມືອງ
ແມ່ນ
ຍັງມີແບບທີ່ໃດ.
ແມ່ນ ທາງເອື້ອຍເພິ່ນກໍວ່າຢາກເບິ່ງເນາະ ຢາກພາບບັນຍາກາດບ້ານເມືອງເຮົາ ເພາະວ່າຢູ່ພຸ້ນນະມີແຕ່ຕຶກແຕ່ຫຍັງເນາະ ມີແຕ່ ຕຶກ ແຕ່ຫ້າງແຕ່ຄອນໂດ ຢາກເຫັນພາບບັນຍາກາດທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາຜູ້ອັນເຄີຍຢູ່ນີ້ກະປົກກະຕິ ຄັນໄດ້ເຂົ້າໃນເມືອງນີ້ ປາດໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ດີໃຈ
ດີໃຈ. ແຕ່ວ່າຄືຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເນາະ ຜູ້ໃຫຍ່ຫຼືວ່າ FC ຜູ້ທີ່ເພິ່ນຢູ່ຕ່າງປະເທດ ຢູ່ໃນເມືອງໃນນາ ເພິ່ນກໍຢາກຊົມບັນຍາກາດແນວນີ້ພີ່ນ້ອງ ຢາກເຫັນເນາະ.
ຕື່ນມາມີແຕ່ສຽງລົດສຽງລາ
ໂດຍ
ສະຫງົບສະຫງຽບ
ບັນຍາກາດ ອາກາດມັນກໍແຕກຕ່າງກັນເດ້ປະຕູນເອີຍ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ແຕກຕ່າງກັບທີ່ເຮົາເຮັດງານຢູ່ກຸງເທບເດ້ ແບບອາກາດອີ່ຫຍັງມັນກະບໍ່ໄດ້ປອດໂປ່ງນະ. ຫຍັງລຸງເຮີມ? ອໍ ລຸງເຮີມກີກແງະພີ່ນ້ອງ. ດຽວວ່າລຸງເຮີມຊິຊວນເກັບຜັກຂະແຍງ ເກັບໃສ ມີແຕ່ຫີນນີ້ພີ່ນ້ອງ. ພາບບັນຍາກາດເນາະ ລ້ຽງງົວລ້ຽງຄວາຍ.
ໂອ້
ໂດຍ. ຮະ ຈັ່ງວ່າແຫຼະ. ເອົາ ດຽວຮອດໝ່ອງເກັບຂະແຍງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທ່ານລຸງເຮີມເພິ່ນຊິພາເກັບຢູ່ໝ່ອງໃດເນາະ. ໂອ້ ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ນີ້ນີ້ ເສັ້ນທາງເສັ້ນນີ້ນີ້ຄັກແຕ່ ມີແຕ່ສັນຍານພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປໝ່ອງໃດກະສັນຍານເຕັມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາເສັ້ນນີ້ ໄປຕັ້ງຢູ່ເຮືອນນ້ອງພອນ ວ່າຈັກຕົ້ນເນາະ.
ໄກເດ້.
ໂດຍ.
ເຮືອນນ້ອງເຮືອນຂ້ອຍຄືກັນ.
ເນາະ.
ຄືກັນເນາະ.
ຢູ່ບ້ານຂ້ອຍຄືກັນ ແຕ່ວ່າກໍຍັງພໍໄດ້ຢູ່ນະ ກໍມີຢູ່ ຢູ່ເຮືອນຂ້ອຍກໍໂຫຼດໄດ້ຢູ່ຈຸດດຽວ ໂດຍ ແຕ່ໄປເຮັດເຟສເຮັດຫຍັງທຳມະດານີ້ໄດ້ຢູ່. ຮະ? ຄັນມື້ນັ້ນລືມເກາະເຫຼັກໄວ້ ລົມພັດຕີເຂົ້າມາ ຕົກຖືກໄອ້ໂຕະໂທລະທັດ ເຈາະແຕກເລີຍ ຮຽບຮ້ອຍ ປ່ຽນວານຊືນ. ຍັງດີແຕ່ເປັນໄອ້ຟີມມັນຊື່ໆ ຄັນຈໍໃນນະ ໂອ້ຍ ມີເງິນອີກແລ້ວປະຕູນນະ.
ເອົາເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືຊິແມ່ນໝ່ອງນີ້ແຫຼະ ຂະແຍງ.
ຈອດລົດ ຈອດລົດກັນ
ຈອດລົດ ຈອດ. ເຮີ້ຍ ເອົານີ້ບໍ່ລຸງ ຜັກຂະແຍງອະ ເອົາຂ້າງນອກລະວ່າໄປ. ໄປ ເອົາຂ້າງນອກພຸ້ນລະວະ. ໄປຕໍ່ອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ລຸງເພິ່ນເອົາຢູ່ນີ້ ເອົາຂ້າງນອກ. ເອົາຢູ່ນີ້ບໍ່ລຸງ?
ໂອ້ ເອົານີ້ແຫຼະ
ຫ້ອງນີ້ເນາະ. ຫາເບິ່ງດູ ມີຢູ່ບໍ່?
ຖືກໝ່ອງຢູ່ບຸ
ຈັກ
ເອີຍ ຄືບໍ່ມີນ້ຳ.
ຮະ?
ໂອ້ ນີ້ເດ້
ນີ້ ນີ້ ໂອ້ ອຶດຫຍັງຜັກຂະແຍງນີ້ນະ.
ລຸກເອົາແມ່
ຢຽບເຂົ້າແລ້ວເດ້.
ບໍ່ແມ່ນ
ບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ຫຍ້າ
ຫຍ້າ. ນີ້ພີ່ນະ ພີ່ນະ ພີ່ນະ ພີ່ ພີ່. ທຳມະຊາດດີເດ້ພີ່ນ້ອງ. ເຈົ້າຂອງນະດຽວມາເອົາເຮັດຫຍັງນີ້ພວກນີ້ມາໄດ້ຮະ ໂດຍ.
ຈິງຢູ່ໜ້າຫ້ອງເຮົາກໍມີຜັກຂະແຍງນະ.
ບໍ່ເອົາເນາະ
ບໍ່ ມັນຢູ່ໃກ້ພໍໃດ ມັນເຄມີລົງເລີຍ. ເອົານີ້ລະ ຢູ່ນີ້ກໍຈັກວ່າລາວຫາຊິບ້ານຜູ້ຈັກຕິ.
ວ່າແຕ່ເພິ່ນປອດສານພິດຕິ.
ໂດຍ.
ຫອມ. ເວລາກໍຢູ່ປະເທດນອກກໍມີຢູ່ບໍ່ລຸງເນາະ.
ຈັ່ງວ່າກະປູກແຫຼະ ບໍ່ຕູນນີ້
ປູກຄືກັນບໍ່?
ນະ ເຫັນທັງເອື້ອຍເພິ່ນ ເອື້ອຍຫຍັງແຫຼະ ທັງເອື້ອຍປອກບໍ່? ເພິ່ນກະປູກນະ.
ໂອ້ຍ ໂກນີ້ຄືງາມ.
ພໍແລ້ວລຸງ.
ບໍ່ໄດ້ອຶດຜັກຂະແຍງ ຜັກຂະແຍງ
ປູນ້ອຍກິນກັບ
ຂະແຍງຕົວແມ່
ໄດ້ຫຼາຍນະເຮົາ.
ພໍລະ ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ.
ໃສ່ເບິດນີ້ເດີ. ໂດຍ ຍັງແຊບ ຫອມໆເນາະ.
ຍັງຂາດຫຍັງບັດນີ້ ຂ່າ ຫົວໄຄ
ປະມານນັ້ນ.
ຢູ່ຕະຫຼາດພຸ້ນແລ້ວບາດ
ຕະຫຼາດພຸ້ນຕົວນັ້ນ.
ໂດຍ ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄດ້ແລ້ວ ຕົ້ມແລງເຮົາ ຕົ້ມແລງ.
ເອົາ ໂອເຄສະປະເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະ ໂອ້ ຖືວ່າ <laughs> ສຸດຢູ່ໄປມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ
ຫິວເຂົ້າແລ້ວ ຫາແນວກິນກ່ອນບາດນີ້.
ນີ້ເດີ
ເນາະ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ທາງບ່າວໄລກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບ ປິດຄລິບລົງໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແລະ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມທາງຊ່ອງບ່າວໄລເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວໄລ ບ່າວຕູນ ລຸງເຮີມ ລ່ຳລາເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ສະບາຍດີ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ.